มีอาวุธเต็มเลยนะครับทุกด่าน นี่แล้วมันมีไอ้วงกลมอันใหญ่ๆ ตุ่มแหวะหัวแตกตายไหมเนี่ยไม่ตายอู้แต่เลือดเกือบตาย
ตายไหมเนี่ย
ถ้าเราอยากถ้าเรา
ไหนอะ
วิธีถ้าวิธีเล่นด่านนี้
ไหน เจ้าไหนเจ้าไหนอะอาวุธไหนอะ
ไม่ใช่ไม่มีมีอาวุธอยู่แต่ว่าถ้าวิธีถ้าเราอยากเล่นด่านนี้เราต้องมีรถค่ะเพราะให้เขาอ่ะจะทดลองรถว่ารถเราจะสามารถ ทนทานอะไรได้บ้างเดี๋ยวเราจะเอารถคันนี้ครับรถจิ๊บครับ EP ที่1นะครับเป็นรถของ EP ที่1ไป เอ้ยเลยครับผมคืนปกปากเปียง นะครับผมเดี๋ยวสตาร์ทแล้วก็ดึงไปแล้วโป เดี๋ยวเราจะขับดูนะว่าเราจะผ่านไปได้หรือไม่
ผ่าน อันนี้ยาก
จมน้ำลงออกว่ายน้ำขึ้นได้
ตาย
ตายเหมือน GTA เลยอะ แต่เราจะต้องเริ่มใหม่ล่าสุดเดี๋ยวเราจะรอให้ไอ้นี่มาเราจะไม่กระโดดให้เราตายเห็นไหมพอมันมาขึ้นมาแล้วก็เหยียบปุ๊บเห็นไหมเอาลงสิลงไปลง เอาลงอ่ะไม่ลงอ่ะ เอาลงแล้วเลย
ลงดิ
yes
โอ้ยนี้น่ากลัว
โอ้ยรีบช้าว่ะลงดีกว่า ไปแล้วเดี๋ยวเราจะใช้
เอ้ยตัวนี้ชื่ออะไร
รู้แล้วทำยังไงถึงเราจะชนะเราต้องเอารถแรงๆงั้นเราเอารถคัน รถสีแดงดีกว่า
นี่
รถแข่งครับผมรถแข่งเท่ด้วย
โอ
เมื่อกี้มันรถโคต้รโคตรเก่าอะ
อ้าวทำไมมันนั่งหลัง
นั่งหลังที่ไหนนี่นั่งหน้าเห็นไหมคนขับรถไปรถคันนี้น่าจะแรงมากไป1 2 3บูม
โอ้ยเกือบโอ้ย
เราต้องตั้งหลักเราต้องตั้งหลัก
ตาย
ก็ได้เริ่มใหม่นะครับผม รถคันโอ้รู้แล้วรถคันไหนที่แรงมากก็คือรถคันนี้ครับผมรถอ่านว่านี่เหมือนเท่เหมือนเท่ไอ้น้อง บอกว่าเขาบอกว่ารถคันนี้อย่างแรงแรงมากค่ะเดี๋ยวโคตรแรง
และแต่จังโคก
แรงแดงใสนางโค้งเอ้าเมื่อกี้มันขึ้นมาแล้วใช่ไหมแต่ผมไม่ได้อ้าวปุ้งโอ้โหรถพังรถกระจกแตกอะ ไปเดี๋ยวเราจะไปกัน ไปเดี๋ยวเราจะขับ เราไม่เอาทางนี้แล้วทางนี้โคตรยากอะกว่าจะไปถึงเดี๋ยวเราขอขับไป วิธีถ้าเราอยากฝึกรถให้เก่งเราต้องมาทางนี้นี่เดี๋ยวจะเริ่มตั้งแต่ตอนนี้เลยนะเราจะเริ่มตั้งแต่ไอ้พื้นหยักๆเลย ไปเลยดูนะว่าเราจะขับโอ้โหล้อยังเอ้ยเห็นไหมมันจะยาวๆเลยทางจะยาวๆเลยนะครับผม
โอ้ยแล้วก็จะทำ
เราจะขับไปเรื่อยๆ
แล้วก็จะดำน้ำไหมเนี่ย
ก็ไม่ตกหรอกค่ะเอ้ยรถมันแรงเกินไปจนเกือบจะตกเกือบตกแล้วอ่ะ
อุ้ยเกือบตก
เรามาเดินชมวิวดีกว่าสวัสดีที่น่ารักทุกคนถ่ายรูปดีกว่าถ่ายรูปวิวถ่ายรูปชมวิว นี่ถ่ายรูปรถปามหัวแตกบซูมที่ล้อนะครับผมถ่ายล้อไป
แล้ววันเดียวฉันอยู่กับเกมนี้
เดี๋ยวเราวิ่งกลับดูนะว่าเราจะวิ่งกลับได้หรือไม่ เจ้าเป็นยักษ์นะเจ้าต้องทำให้ได้สิ เจ้าเป็นยักษ์นะเนี่ยเจ้าต้องทำให้ได้
แกต้องทำให้ได้
เด้อจะตกน้ำตายแล้ว
แหว
ดูลอยอยู่บนน้ำเลย โอ้โหด่านยากจริงๆครับผมถ้าใครอยากเล่นนะมาลองเล่นได้นะไปด่านนี้เดี๋ยวโคตรยากของปีนขึ้นปุ๊บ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 ปีนได้ ปุ๊บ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 โอ้ย
โอ้
อ๋อนี่อันนี้ค่อยฝึกรู้เห็นไหมมันมี2ด่านเห็นไหม
เอาเปรียบ
เฮ้ยแต่เราห้ามตกแล้วเราเป็นคนแล้วกันเราขอเดินเดินเดิน ไม่ตกเอ้ยเกือบตกเกือบตกเกือบตก
เฮ้ย เกือบตก
เล่นยากอยู่นะเนี่ยโอ้ยจะตกไหมเนี่ยเอ้ยเอ้ย
เลย
โอเค ไปเอ้ยอันนี้ห้ามโดดโอเคมันเป็นด่านนะมันเป็นด่านอะ
เฮ้ยเกือบตก
วิ่งไปเลยตู เฮ้ยคนจะขึ้นได้ไหมเนี่ยอย่าบอกนะว่าคนขึ้นได้นะคนขึ้นได้ฟลุกไม่ฟลุกเพราะมันสูงมากโอ้คนขึ้นได้ดี จะตายไหมนี่ แบะ เลือดออกอ่ะ ไหล ไหลมันคงจะยังไม่ได้